เมื่อกี้นะครับเราดูนับแบบเช็คจำนวนกันไปแล้ว ต่อมานะครับเราจะมานับแบบไม่เช็คจำนวนนะครับ ก็คือจะนับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะขาดหรือจะเกินนะครับ เครื่องก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ โดยวิธีการนะครับให้เรากดที่ปุ่ม เอฟ อาร์ นะครับ ไฟก็จะติดที่ เอฟ อาร์ นะครับ จากนั้นก็นำธนบัตรที่เตรียมไว้มาใส่นับได้เลยครับ จะเห็นว่านะครับการนับแต่ละรอบนะครับ จะมีพอดีหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ เกินแล้วก็ขาดนะครับ จะเห็นว่าเครื่องนะครับจะไม่มีการแจ้งเตือนใดๆนะครับ ก็คือจะเป็นการนับแบบอิสระนะครับ